ลำดับที่สิบสาม ชมรมหนังตะลุง จังหวัดพัทลุงครับ ขออนุญาตเตรียมความพร้อม ส่วนราชการในสังกัดสำนักงาน ส่วนราชการในสังกัดสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับ รองอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ฝ่ายบริหาร รองอธิการสถารองอธิการบดีสถาบันบัณฑิต พัฒนศิลป์ฝ่ายวิชาการ คณะศิลปศึกษา คณะศิลปวิจิตร ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์ครับ ลำดับถัดไปนะครับ รองอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ฝ่ายบริหาร